เอาละครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะครับ บริษัทเบทแฟร์ครับ บริษัทรับพนันรายใหญ่ครับ ขยับอัตราต่อรองว่าที่สโมสรใหม่ในซีซั่นหน้าของแฮร์รี่เคนครับ ยอดศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษแล้วก็สเปอร์ออกมาอีกรอบครับ หลังจากมีกูรูแล้วก็อดีตผู้เล่นหลายๆคนครับ แสดงมุมมองสนับสนุนให้ดาวซัลโวสูงสุดของทีมชาติอังกฤษเนี่ยย้ายทีมไปร่วมทีมอื่นครับเพื่อคว้าแชมป์ประดับบารมีครับ ส่งผลทำให้เบทแฟร์ครับออกอัตราต่อรองในรอบล่าสุดครับ ยกให้ผีแดงครับเป็นทีมเต็งที่จะได้เคนไปร่วมทีมในซีซั่นหน้านะครับ โดยอัตราต่อรองมีเดิมพันมีดังนี้นะครับ แมนยูครับแทงสี่ได้หกครับ อันดับสองเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับ แทงหนึ่งได้สิบหกนะครับ แล้วก็อันดับสามนิวคาสเซิลแล้วก็เรอัลมาดริดครับที่แทงหนึ่งได้ยี่สิบห้านะครับ อันดับสี่ครับเป็นบาร์เซโลนาเชลซีแล้วก็แมนซิตี้ครับแทงหนึ่งจ่ายสามสิบสามนะครับ วันนี้เลยจะพามาทำความรู้จักเจ้าตัวให้มากขึ้นกันอีกสักหน่อยนะครับ โดยแฮร์รี่เคนครับชื่อเต็มครับแฮร์รี่เอ็ดเวิร์ดเคนครับเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับ ตำแหน่งกองหน้านะครับ ถนัดเท้าขวาครับ ปัจจุบันเล่นให้กับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ สโมสรดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ สโม สวมเสื้อหมายเลข สิบ นะครับ โดยแฮร์รี่เคนครับ เกิดและเติบโตในเขตการปกครองย่านหนึ่งในลอนดอนนะครับ เริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับสโมสรอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ สโมสรในปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่ทีมเยาวชนครับ โดยผลงานอันโดดเด่นครับ ตั้งแต่เป็นนักเตะเยาวชนรวมทั้งมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่องฮะ ทำให้เจ้าตัวเนี่ยติดทีมเยาวชนของทีมชาติอังกฤษครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ แต่ในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ถึงแม้จะติดทีมชาติอังกฤษครับ แต่ว่า ในทีมครับ เจ้าตัวยังไม่สามารถยึดตำแหน่งในการลงเล่นในระดับสโมสรได้ครับ แล้วก็ถูกปล่อยยืมไปหลายๆฤดูกาลให้กับหลายๆสโมสรครับ เช่น เรตันโอเรนเทียน มิลวอลเลสเตอร์ซิตี้ นอริชซิตี้ครับ อย่างไรก็ตามครับ เคนได้รับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับสเปอร์ในปี สองพันสิบสี่ ครับ หลังจากการคุมทีมของมาริโอ ปอเชตติโน่ครับ โดยในฤดูกาลนั้นครับ เคนก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ หลังจากได้รับโอกาสในการประเดิมสนามให้กับสเปอร์ครับ ทำสถิติเป็นผู้เล่นที่ทำประตูสูงสุดให้กับทีมครับ จำนวน สามสิบเอ็ด ประตูในทุกรายการครับ แล้วก็ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับ ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ หลังจากนั้นครับชื่อของแฮร์รี่เคนก็กลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปครับ เรียกได้ว่าแจ้งเกิดเต็มๆในฤดูกาลนั้นครับ หลังจากนั้นครับ เจ้าตัวก็กลายเป็นกองหน้าตัวความหวังของสเปอร์มาโดยตลอดครับ แล้วก็เป็นความหวังของทีมชาติอังกฤษเช่นกันครับ ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำครับ แต่ทว่าก็ยังพาทีมไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีครับ ในการที่จะพา พาทีมนะครับคว้าแชมป์สักหนึ่งรายการครับ โดยสถิติของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับ ลงเล่นไปแล้ว สามสิบเก้า นัดครับในทุกรายการครับ ทำได้ ยี่สิบสาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ครับ หลังตำแหน่งรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกตอนนี้อยู่ครับ สถานการณ์ปัจจุบันเจ้าตัวกับสเปอร์ก็ยังเป็นกำลังหลักของทีมครับ เป็นกองหน้าหมายเลขหนึ่งของทีมตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ แต่เป็นสเปอร์เองมากกว่าครับ ที่ตอนนี้ยังดูมีปัญหาครับ ทั้งโค้ชแล้วก็การจัดการทีมฮะ ทำให้คิดว่า อ่า ไม่แปลกครับที่หลายๆคนเชียร์ให้เคนเนี่ยย้ายทีมนะครับ เพราะถ้าต้องการความสำเร็จนะครับ ผมยังมองว่าสเปอร์ตอนนี้ยังไม่ตอบโจทย์สำหรับแฮร์รี่เคนนะครับ ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างครับ ทั้งจัดการทีมโค้ชหรือว่าผู้เล่นในทีมต่างๆครับ สุดท้ายแล้วครับ ต้องมาลุ้นกันว่าจบฤดูกาลเนี่ยเจ้าตัวจะตัดสินใจยังไงกันต่อครับ ด้วยอายุที่เริ่มจะใกล้เลขสามเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ จะอยู่เป็นตำนานกับสเปอร์หรือว่าจะย้ายทีมต้องติดตามกันต่อไปครับ สำหรับวันนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ See you again ครับผม